ต้องมีข้อมูลอารมณ์ร่วมต้องมีไตร่ตรองต้องคิดบวกสร้างสรรค์และคิดรอบด้าน มิติหนึ่งเสพจากอินเทอร์เน็ตสื่อต่างๆแล้วมันก็ไปไวจากหน้า หน้าสื่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะไปหมดนะ Facebook บ้าง ไลน์ บ้างอะไรบ้างทั้งหมดมันมันแพร่หลายเร็วมาก งั้นผู้สื่อข่าวเองที่ไปทำข่าวเนี่ยต้องตระหนักว่าเราหาข้อมูลรอบด้านได้อย่างที่ไปทำข่าวจริงๆ
นักวิชาการด้านสังคมศาสตร์ชี้ให้เห็นปัญหาการนำเสนอข่าว จนนำมาสู่การเรียกร้องสิทธิของผู้ที่ถูกพาดพิง ส่วนใหญ่มักเกิดจากการนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบด้าน จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงแนะนำให้ผู้ที่ทำหน้าที่สื่อมวลชน ระมัดระวัง อย่านำเสนอข้อมูลข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดตามมาในอนาคต
ข่าวเด่นดังเนี่ยคนต้องมาดูวิจารณญาณนิดหนึ่งว่าลองให้ viewer สัก เจ็ดแปด คนดูซิว่าอันนี้มันน่าจะมีการกระทบอะไรหรือไม่อย่ารีบร้อนถ้ารีบเกินเหตุมันจะมีการผิดพลาดได้ในหลายๆกรณีไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กหรือช่องเคเบิลทีวี
โดยเฉพาะการชิงความได้เปรียบของการนำเสนอ ท่ามกลางภาวะการแข่งขันที่เกิดขึ้นในยุคที่สังคมข่าวสารมีการนำเสนอและบอกผ่านด้วยเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว คนที่เป็นผู้สื่อข่าวต้องมีความรอบคอบเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว หากเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อน อย่างกรณีการกล่าวพาดพิงธุรกิจร้านทองย่านบางใหญ่ และอีกหลายกรณีที่เกิดขึ้นจากการพูดปากต่อปาก ถือเป็นบทเรียนสำคัญของการรีบร้อนนำเสนอ โดยไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อน
มันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ย มีผู้บริโภคสื่อเนี่ยโดยเชื่อเชื่อทางสื่อเนี่ยส่วนมากจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยแก้ไข และรับผิดชอบ เวลาจะออกสื่อก็ขอให้พิจารณาและก็วิเคราะห์ ให้ชัดเจนแล้วก็ให้มีข้อมูลที่แน่นอนก่อนก่อนที่จะออกครับ
ไม่น้อยอะค่ะ แต่ว่าพนักจะมีผลกระทบกับการที่การที่ขายกันง่ายๆจากแปลมันต้อง เอ่อโดนถามลูกน้องเราเนี่ยก็เสียความมั่นใจ เสียขวัญว่าเออข่าวเนี้ยมันออกไปเนี่ยทำให้ เอ่อลูกค้าสงสัยกันมากขึ้น
สื่อฝรั่งเขามีเยอะแยะนะญี่ปุ่นต่างประเทศเนี่ยก็จะขอขมาลาโทษกันแล้วก็ให้ลงหนังสือพิมพ์ฟ้องหรือว่าให้ออกข่าวที่เป็นจริงขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอรับได้แต่มาซ้ำสองซ้ำสามเงี้ยมันก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นส่วนใหญ่กรณีแรกเขาไม่ค่อยฟ้องร้องกันบางคนที่ทำข่าวผิดพลาดนะก็ถือเป็นบทเรียนนะเพราะว่าการสร้างการสร้างความผิดพลาดมันคือเกิดเมื่อเกิดปัญหามันจะสร้างปัญญาเกิดขึ้นเราจะไม่ทำอีกนะเราต้องระมัดระวังมากขึ้นนะ
ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวสาร นอกจากสื่อสารมวลชนจะต้องรอบคอบรอบด้านแล้ว ยังต้องปราศจากอคติ หรือประโยชน์อื่นใดที่แอบแฝง นักวิชาการด้านสังคมศาสตร์จึงขอให้สื่อมวลชน ยึดการทำหน้าที่เพื่อสังคมเป็นที่ตั้ง จะทำให้บทบาทของนักสื่อสารมวลชน ได้รับการยกย่องจากสังคมมากยิ่งขึ้น ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus